ครับวันนี้เรามาดูการปลด Huawei ID ของ Huawei Y7a กัน ตัวนี้เป็น Huawei Y7a นะครับ อาการก็คือเจ้าของเครื่องสั่งคืนค่าโรงงานแล้วมาติด Huawei ID นะครับ นอกจาก Huawei ID แล้วยังติด Gmail ด้วยนะครับ ดังนั้นการปลดจะปลด 2 อย่างในครั้งเดียวเลยนะครับ ทีนี้มือถือรุ่นนี้นะครับ ตัว Unlock Tool เนี่ยจะสั่งปลดในโหมดที่ปลดธรรมดาไม่ได้นะครับจำเป็นต้องแฟลชไฟล์นะ เพราะว่าตัวนี้เป็น CPU ของ Kirin 710A นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันไม่มีให้เราเลือกในโปรแกรมนะครับ ดังนั้นเราจะต้องหาไฟล์ที่เขา fix มาเรียบร้อยเนี่ยมาใช้ในการปลดนะครับ ซึ่งไฟล์ตัวนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะที่ได้มานะครับ เครื่องนี้ผมทำให้เจ้าของเครื่องอยู่ที่ 500 นะครับ เป็นการแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ เพราะว่าต้องแฟลชไฟล์ วิธีการเข้าโหมดแฟลชก็ถ้าเป็นรุ่นเก่านะ จะต้องกดเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มเปิดแช่พร้อมกันแล้วทำการเสียบสายนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ปรากฏว่ากดแล้วไม่เข้า ถ้าเป็นหัวเว่ยรุ่นใหม่บางรุ่นมันจะให้เราไปสั่งในโหมด Recovery แทนนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูในโหมด Recovery ทีนี้ ก็ทำการปิดเครื่องเลยครับ จากนั้นการเข้าโหมด Recovery นะครับ ให้กดปุ่มเปิดปุ่มเพิ่มเสียงแช่นะครับ พร้อมปุ่มเปิดแช่ไปเรื่อยๆ กดแช่ไปจนกระทั่งเครื่องติด แล้วก็เครื่องติดอยู่เนี่ยให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเข้าสู่โหมด Recovery นะ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับกดแช่ไปเรื่อยๆเลยแต่ปกติถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นเนาะเรากดเปิดแบบเนี้ยนะครับมาติดเราจะปล่อยปุ่มเปิด แต่ของหัวเว่ยเนี่ยเราต้องกดแช่พร้อมกันไปเรื่อยๆจนมันเข้านะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆเลยโอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ กดเพิ่มเสียงกับเปิดนะ กดแช่ไปเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่งมันเข้าสู่โหมด Recovery ตอนนี้ผมปล่อยแล้วนะโอเคนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้พอเข้ามานะครับ เราดูครับ มันจะมีคำว่าอัปเดตใช่ไหมนะครับ อัปเดต ให้เรากดยืนยันเข้าไปครับ กดอัปเดตนะครับ จากนั้นมันจะมีคำว่าอัปเดตผ่าน USB นะครับนี่กดอัปเดตผ่าน USB กับ อัปเดตผ่าน SD card หรือ Memory นะ ตัวนี้เราจะอัปเดตผ่าน USB นะครับ ก็คือเราจะใช้โปรแกรมในการสั่งแฟลชนั่นเอง ก็เลือกเป็น USB เลยนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ปล่อยไปเลยครับทีนี้ จากนั้นเราไปที่โปรแกรมครับ ตัวนี้ที่จะใช้แฟลชนะครับ สามารถทำได้หลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็น Unlock Tool หรือ MRT ก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ Unlock Tool นะ ก็เลือกหมวดของ Huawei เลยนะครับ โอเค ทีนี้ดูฝั่งทางด้านซ้ายมันจะมีคำว่าอัปเดตเห็นไหมครับ ให้เราเลือกอัปเดต ส่วนตัวนี้เราก็ทำการเลือกไฟล์เข้ามา ไฟล์สำหรับแฟลชตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 6 ไฟล์นะครับ จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ เราจะทำการสั่งแฟลชทีละตัวนะ กดเลือกตัวที่ 1 จากนั้นกดแฟลชเลยนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการแฟลชไฟล์นะครับ พอเสร็จตัวนี้มันจะมี yes กับ no ให้กด no ไว้ก่อนนะครับ ถ้ากด yes มันจะ restart จากนั้นก็ทำการแฟลชตัวที่ 2 ต่อครับ เนี่ยไล่แฟลชให้ครบทั้ง 6 ตัว จากนั้นก็ทำการสั่งแฟลชครับ ซึ่งไฟล์ที่ใช้แฟลชตัวนี้เป็นไฟล์น่าจะเป็นไฟล์ที่ backup มานะครับ โอเค ตัวที่ 3 ก็ทำการแฟลชต่อนะครับ สำหรับท่านไหนที่ติดปัญหานะครับ อยากให้ช่วยแก้ก็สามารถทำได้แบบออนไลน์นะ ถ้าท่านมีคอมนะครับ หรือโน้ตบุ๊ก ผมก็จะรีโมทแล้วก็ทำการแก้ให้แบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เลย นะครับ แต่ก็คิดในราคาที่เป็นราคากันเองครับ ปกติถ้าเป็นแฟลชแบบนี้จะเริ่มที่ 500 นะครับ ส่วนไฟล์ที่ 4 จะยาวหน่อยเห็นไหมครับ จะยาวหน่อย จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ตัวนี้แต่ผมรีคลิปนะตัวนี้ รีคลิปให้มันวิ่งประมาณสัก 8-10 เท่านะ ที่เราเห็นวิ่งอยู่เนี่ยนะครับ ปกติใช้เวลาประมาณสัก 10 นาทีนะไฟล์นี้ ตอนนี้ก็รอครับ รอให้มันวิ่งจนเสร็จนะครับ ในช่วงนี้เราก็สังเกตมือถือไปด้วยนะครับ แต่ว่ามือถือเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนกว่าเราจะสั่งเย็ดนะครับ ที่เวลามันขึ้นมา มันถึงจะรีสตาร์ท ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอให้มันวิ่งจนเสร็จทีนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะ ก็ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับ ในช่องสอนออนไลน์ พยายามหาความรู้มาให้ดูกันทุกวันครับ ตอนนี้ก็รอทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือก No อีกนะครับ เราจะต้องแฟลชให้ครบทั้ง 6 ไฟล์นะครับ ตัวนี้ต่อไปไฟล์ตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 ขึ้นมาแล้วก็ทำการแฟลชเหมือนเดิม โอเค เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมือถือมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ สถานะก็ยังอยู่ที่เดิม ตัวนี้เราก็ เลือกอันสุดท้ายครับทีนี้ แฟลชไฟล์สุดท้าย โอเค ไฟล์สุดท้ายก็ใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้เราก็ทำการแฟลชเหมือนเดิม เลือกไฟล์เสร็จก็ทำการแฟลชเลย ตอนนี้ก็รอนะครับ ตอนนี้ผมรีคลิปนะครับ ให้คลิปทำงานเร็วขึ้น ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะ ในช่องสอนออนไลน์นะครับ ท่านก็ดูเป็นแนวทางนะ สำหรับท่านไหนที่เป็นช่างนะครับ ก็ดูวิธีการนะครับ ส่วนไฟล์ตัวนี้ต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้แจกนะครับ เนื่องจากว่าไฟล์มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ เนี่ยหลังจากเราแฟลชทั้ง 6 ไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ มือถือก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ให้เรากด yes นะครับ กด reboot เลย กด reboot ที่โปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วมือถือของเรามันก็จะ ทำการสั่ง reboot ครับทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็รอให้มัน reboot ขึ้นมาครับทีนี้ ส่วนคอมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่มือถือครับทีนี้ หลังจากมันบูตขึ้นมาเราจะมาทำการเซตค่าเครื่องใหม่ครับ ก่อนที่จะเราทำตัวนี้ก็คือเราทำการเซตค่าเครื่องเนี่ยมันติดที่ Huawei ID ใช่ไหม โอเค หลังจากที่เราแฟลชไฟล์เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ผมเร่งคลิปนะครับ ให้มันเร็วขึ้น ไม่งั้นมันจะนานนะ คลิปนี้ปกติจะอยู่ประมาณสัก 30 นาทีกว่าๆนะ ที่ผมตัดออกมาให้เหลือประมาณ 8 นาทีเนี่ย เพื่อกระชับเวลานะครับ อ่ะ โอเค ขึ้นมาแล้ว ทีนี้มาดูครับ ตัวนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับ กดถัดไปเรื่อยๆเลย โอเค ตัวไหนข้ามได้เราข้ามไปเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะข้ามไปเรื่อยๆ จะเห็นว่า Huawei ID ไม่โชว์แล้วเห็นไหม เนี่ยครับ กดถัดไปเรื่อยๆเลย โอเค ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ เนี่ย ตัวนี้เราก็กดถัดไป ตัวไหนข้ามได้ข้ามนะครับ นี่เข้ามาแล้ว เห็นไหมครับ ตัวนี้เครื่องของเราก็พร้อมสำหรับการใช้งาน ตัว Huawei ID กับเมลเดิมที่อยู่ในเครื่องก็ถูกลบออกไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ระบบเนี่ยครับ เห็นไหม Huawei Y7a นะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ